สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนนะคะนี่ค่ะของเขาค่ะใช้ดีจริงๆนะคะนี่ค่ะแปรงฟันฟันขาวค่ะหินปูนหลุดนะคะปวดฟันฟันโยกฟันผุค่ะนี่ค่ะใช้ดีค่ะเหงือกบวมนะคะ นี่ค่ะใครที่เป็นนะจ๊ะ นี่สุดยอดเลยนะจ๊ะของเขาค่ะใช้เท่าเม็ดข้าวโพดเองนิดเดียวหลอดใหญ่ๆขาวโบ๊ะๆนี่ค่ะหลอดหนึ่งก็ใช้ได้เป็นนานนะคะนี่ค่ะของเขาค่ะ ค่ะ หลานเลินฉันก็ใช้ค่ะนี่ค่ะทั้งบ้านเลยวันนี้มาอยู่กันหลายคน ใช้ดีค่ะนี่ค่ะหลานที่ปวดฟันอะไรที่เหลือแต่ตอแมงกินเหลือแต่ตอ แล้วก็แปรงตัวนี้แปรงไปแปรงมาตอฟันหลุดฟันจริงก็ขึ้นมาโผล่มาไม่ต้องไปทงไปถอนแล้วค่ะปล่อยเลยค่ะนี่ค่ะ ใช้ดีนะคะนี่ค่ะแล้วก็มันไม่ได้แปรงฟันได้อย่างเดียวนะจ๊ะนี่จ้ะใช้อย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะนี่ เขาใช้ดีจริงๆนะจ๊ะ แล้วคนที่เป็นริดสีดวงนะจ๊ะคุณลองเอาไปทาตูดคุณได้เลยนะคะนี่ค่ะใส่เข้าไปนี่ค่ะทำทุกวันเป็นประจำนะคะนี่ค่ะแฟนฉันก็เป็นค่ะถ่ายจนนั่งไม่ได้มันหลุดออกมาเป็นเหมือนเดือยไก่อะค่ะ ใช้ยาสีฟันตัวเนี้ยค่ะเขาบอกใช้ดีหายแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ซื้อโอ้โหสารพัดยามาทานมากิน ไม่เห็นหายเลยมาหายตัวนี้โอ้สุดยอดของเขาจริงๆค่ะนี่ดีจริงๆการันตีได้ค่ะไปแล้วนะจ๊ะ